สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ อยู่กับผมช่อง ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซอีกเช่นเคย คลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมมารับชม ซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อแท่นเตี้ยถุงลมนะครับ เข้ามารับชมยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่น่ารัก <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวพามารีวิววันนี้ฝนตกนะ ตั้งใจจะรีวิวรถแต่ฝนมันตกนะครับรีวิวเจ้า อ่าคันนี้ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้ เอ๊ ชื่ออะไรฮะ จำไม่ได้นะครับตอนนี้ทำสีแล้วนะครับ กากเพชรนะครับไม่ใช่เม็ดน้ำนะกากเพชรเลย สีลุ้งครับเพชรลุ้งนะครับสวยมาก รถคันนี้เป็นรถที่ใช้งานน้อยครับตัวเชสซีเองก็ไม่มีผุไม่มีบวม นะครับให้เห็นเลย นะเป็นเชสซีที่ไม่ได้ผ่านการทำสีมานะครับเป็น มาจาก ญี่ปุ่นเลย ที่เราเห็นรอยเชื่อมตรงนี้คือก็คือเขาเอาอีกคันหนึ่งตั้งขึ้นมาถอดหัวออกคือตู้หนึ่งจะได้สามคัน เขาก็จะตั้งมานะครับ ประมาณสามถึงสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง ไปทางโน้นอีกจุดหนึ่งแล้วก็เลยนั้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาจะตั้งทับกันมาทับกันมาเป็นสามคันยัดเข้าตู้มาสามคัน นะ นี่ครับโบกี้สองเพลานะครับ ยางใช้ได้ครับ ใช้ยาวๆเลยยางนะ นี่ ตัวเชสซีหัวหมุดอย่างนี้ นะครับ ใช้งานน้อยแน่นอนนะครับ มันไม่ผุ มาดูตัวจริงได้ ไม่ผุคันนี้ไม่ผุ นี่ ไม่มีบวมมีผุเลย ให้ซูมดูกันแบบใกล้ๆเลย รถน่าจะใช้งานไม่เยอะครับ ถ้าใช้งานเยอะขาดไปแล้วครับ เชสซี แล้วก็ไม่น่าจะอยู่ใกล้เขตที่เป็นทะเล นะ สวยจนสุดข้างหลังเลยนะครับ สุดมาข้างหลังเลย สองเพลาถุงลม นะครับสวยๆ อ่าเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเครื่องสวย กว่าเชสซีอีก <laughs> นะครับ ดูดีๆนะครับไม่มีบวมเลยนะ แทบที่จะไม่มีสนิมให้เห็นเลยครับ คันนี้ สวยจริงๆ เกียร์ธรรมดาเจ็ด speed รวมเกียร์ถอยก็เป็นแปด speed ครับ ใช้รถเนี่ยผมบอกเลยใช้รถพยายามใช้เกียร์ธรรมดา นะครับเวลาเราไปทางไกลเนี่ย ถ้าเกิดคุณใช้เกียร์ไม่ธรรมดาที่แบบแบบว่าออโต้ออโต้ ถ้าเกิดคุณไปมีปัญหาอยู่กลางเขาหรือว่าตามตำบลอำเภอบ้าน บ้านที่อยู่ห่างไกลนะครับช่างที่ เขาไปทำงานเขาก็กว่าจะไปถึงแล้วก็ กว่าจะซ่อมได้แล้วก็ราคาซ่อมก็แพงนะ ก็ก็พยายามบอกทุกคนเอาไว้มันก็แล้วแต่ดุลพินิจเหมือนเดิม เหมือนเราบอกคนซื้อหวยนั่นแหละ เขาตั้งใจว่าเขาจะซื้อตัวนี้แล้วเราไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้หรอกยังไงเขาก็ซื้อ อืม แต่ผมพยายามบอกเอาไว้ว่า ถ้ารถเป็นเกียร์ธรรมดาจะดีที่สุดครับเพราะว่าบ้านเรา มันไม่ได้เหมาะกับ คือมันยังไม่มีอะไรรองรับขนาดที่ว่าต้องใช้ อ่าพวกนี้นะครับแต่ว่าถามว่าดีไหมดีนะดี ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ซื้อนะ แต่ว่า ให้ทุกท่านเลือกเอาว่า จะซื้อเป็นแบบเกียร์ธรรมดาหรือว่า เกียร์สมมติ นี่ผมกดแล้วนะน่าจะสี น่าจะสีครับดูดเอาไว้ เออนะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ตัวนี้จะมีชุดแต่งก็เป็นกันชน เป็นแก้มเป็นขากระจกเลสเป็นครอบทั้งชุดเลยก็คือเอาไปใช้ ไม่ต้องเอาไปเสียเงินแต่งครับ ใต้กระจกนี่คือคือเป็นของญี่ปุ่นหมดนะครับมาอย่างนี้เลย ส่วนด้านข้างก็มีไฟเลี้ยวครับ สีนี่ทำให้แล้วใช้ได้เลย ผมทำสีหมดไปหมื่นกว่าบาทนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอีก เดี๋ยวยกให้ ท่านผู้ชมได้ดูเครื่องกันนะครับ สวยๆนะ เดี๋ยวก่อนจะยกเขาก็ต้องให้ดึงตัวนี้ก่อนนะ นี่ดึงตัวนี้ออกนะครับ ปกติก็จะมีออดนะแต่ผมเอาออกแล้ว ไม่ให้มีเสียง เพราะว่ามัน มันเข้าโทรศัพท์มากเกินไปเวลารีวิว นี่กดตรงนี้ ขึ้นละ ก็ ว่าจะรีวิวตอนแดด แต่ฝนมันก็มาก่อนมาเร็วมากพายุพัดมา แป๊บเดียว เปียกหมดเลย นี่ครับมาดูเครื่องกัน เครื่องคันนี้ถือว่าสวยสดที่สุดตั้งแต่รุ่นนี้ที่ผมหามาได้ สวยจนแบบน็อตยังเป็นหัวทองอยู่เลย ผมก็คิดว่ามันสวยที่สุดแล้วแหละคันเนี้ยเสียดายมากเลยมาช้าเกินไป ถ้ามาก่อนที่ไปซื้อไอ้ก้านกล้วยก็พอดี แต่มันสดจริงนะสดจริงๆ อี สิบสาม ซี ครับสามแปดศูนย์ครับ เดิมๆเลยไม่เคยแกะครับ ไม่เคยแกะเลย แอร์เช็คซี อันนี้น่าจะเป็นสายไฟที่ขึ้นไปหลังคา ที่จริงมันจะขึ้นไปตามตะเข็บขึ้นไปหาหลังคา ถ้าถ้าจะต่อไฟหลังคาก็เอาสายเนี่ยขึ้นไปได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปต่อใหม่ ทำสีมาถึงตรงนี้นะ ทำสีมาถึงตรงนี้ต่อจากนี้ไปคือสีเดิม เพราะว่าตกลงกันกับช่างเจว่าทำสีเฉพาะหัวส่วนหัว นะครับ อ่ะท่านผู้ชมก็คงอยากจะฟังเสียง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกัน เขาก็พ่นให้หมดนะพวกนี้เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน เดี๋ยวค่อยดูภายในภายในก็มันมีคลิปหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้อันนี้คือรีวิวแบบละเอียดให้ดู นะครับ เสียงนิ่มๆเลย อันนี้น่าจะเป็นปุ่ม ตอนที่เขาไปจอดทำทำเบาะทำสี สีก็ทำสวยครับนอกในทำหมดเลย อ่าเดี๋ยวเราเอาหัวลง แล้วไปดูภายในกัน คันนี้ขับมาจากเชียงกงวังน้อยนะครับ คงไม่ต้องลองนะครับเพราะว่าขับมาอาจจะรีวิวแบบยืดเยื้อหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตัดต่อเลย เป็นคลิปแบบต่อเนื่องครับไม่มีตัดต่อ เพราะว่าผมไม่มีแผนกตัดต่อครับถ้าเกิด ถ้าเกิดตัดคลิปปุ๊บก็ต้องตัดต่อเองครับ <laughs> ก็เลยเอาแบบยาวๆดีกว่าท่านผู้ชมก็น่าจะชอบ เพราะว่า มันไม่มันไม่ดูหลอกอ่ะมันดูแบบว่าธรรมชาตินะก็เลยแบบไม่ตัดต่อดีกว่าอันนี้เป็นไฟที่ขึ้นไปถึงหลังคา เวลานั้นเราก็ต่อสายไปตามเนี้ยขึ้นไปบนนู้นเลย เป็นไฟหลังคาได้เลยนะไปดูภายในกัน ภายในต้องเป็นฝั่งนั้นอ่ะชุดแต่งประมาณสองหมื่นกับสามหมื่นบาทนะครับ ที่มันมีอยู่แล้วตอนนี้นะนี่ภายในตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีแดงออกแบบเลือดหมูหรือเปล่าสวยมากครับสีนี้ผมจะเอาสีนี้นะเอล็อกกี้อ่ะกับโรบอคอปเอาสีนี้เลยสวยคือจะไม่ให้หุ้มทั้งหมดนะครับเพราะว่าหุ้มทั้งหมดมันแพงก็ไม่อยากจะให้เป็นหนักทุนสำหรับลูกค้าถ้าเกิดหุ้มทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นหนักทุนลูกค้ามากเกินไปครับวัดรอบอะไรขึ้นหมดนะครับระบบครบนะครับคันนี้เสียงตรงเสียงเตครบหมดยังไม่ทำความสะอาดนะครับหุ้มภายในมาก็ยังไม่ได้เช็ดครับผ้ามงผ้าม่านก็ยังมัดยังไม่ได้มัดมัดขึ้นเราเก็บไว้ก็จะมีจอถอยมีกล้องหน้ารถนะครับน้อยคันนะที่เขาไม่แกะปกติเขาจะแกะขายตัวเนี้ยผมก็ให้ไปเลย โอเคครับ ก็ คงจะจุใจท่านผู้ชมที่กำลังรอคอยอยู่นะครับ เอส เจ็ดร้อย สวยๆ โอเค ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ มีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมตลอดครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ